ก่อนสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ อยู่กับผมฟาโร วันนี้เราจะมาเล่นเกมกับพี่ออฟกันนะครับ นี่ครับพี่ออฟ ส่งเสียงทักทายหน่อยนะครับ
สวัสดีสวัสดี
รู้เรื่องถึงเรื่องราวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่น map ผีกันเลยนะครับ
จัดไปครับผม
ก็มากันแล้วนะครับ ใน map Shadow ก็ไปพูดมากทำเพลงนะครับ เราจะมาล่าท้าผีกันใน map Shadow นะครับ เอาไงดีพี่ ไปกันเลยไหมพี่
ลุยครับผม
ลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวมีพี่ออฟเขาเป็นคนถือกล้องนะครับ เดี๋ยวผมเป็นหมอปลาเอง อะไรกันครับเนี่ย
ฟาโล เดินย่องหมด
อะไรครับพี่ เดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วเข้าบ้านนี้แล้วนะครับ เฮ้ย พี่ พื้นพลัง พื้นพัง โอเคพี่พื้นพังเฉยเลยพี่ งงจัดเลยพี่ ลงมาข้างล่างพื้นพังเฉยเลย
เออ ขึ้นไงอะ
ขึ้นไม่ได้ดิพี่ ขึ้นไม่ได้ดิพี่
มาแล้ว แต่ฟาโลประตูเปิดได้ไหม
ไปต่อเลยพี่
นำเลยนำเลย
นำ เฮ้ย พี่ข้างหลังพี่
อะไรอะไร
ตัวอะไรไม่รู้พี่ ไล่ตามพี่เฉยเลย
หลอนแล้วหลอนแล้ว
หลอนเฉยเลยพี่ ผมหลอนเฉยเลย เจอประตูแล้วครับท่านผู้ชม ทำไงดีนะ เราต้องหาทางออกนะครับ ตกลงมาข้างล่างเฉยเลย
ตอนลง เปิดประตูอะไรมา
ไม่รู้อะพี่ประตูบานนี้มันเปิดได้บานข้างหลังพี่มันเปิดไม่ได้พี่เลยมาบานนี้ ตัวอะไรพี่ดูดิ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไร
ไม่รู้พี่ เราเอาอะไรมา
คืออะไรครับเนี่ย
เราได้ของมาเราได้ stone block ครับพี่เราจะมาติดตรงหน้าประตูอะพี่เหมือนเป็นนี่เปล่าพี่เหมือนแบบว่าใน
เลื่อนมาเป็นทางเลย
dungeon อะไรอย่างงี้เปล่า
นี่เห็นตัวอะไรแป๊บๆใส่หน้ากากสีแดงว่ะ
นี่ผมวางบล็อกไปแล้ว
ไปไป
เจอตุ๊กตาอยู่เลยพี่ พี่เก็บเลยพี่เอาไปใส่หน้าประตูพี่ กดตัวเอนะ
พี่ถือกล้องอยู่พี่ถือกล้องอยู่
ถือกล้องถือกล้อง
เก็บเลย
โอเคครับพี่ จัดไปเลยนะท่านผู้ชม
เอาละ
หมอกเต็มเลยพี่ เอ้า ที่ไหนเนี่ย งงเลยพี่ที่ไหนวะเนี่ย ยังหลอนพี่ดูดิ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ยยังหลอนเลยพี่
ลุยลุย
ลุยครับพี่ลุยครับพี่ลุยครับพี่
ฟาโลกูติดไอ้ฟาโลกูติด
พี่ออฟพี่ออฟมานี่พี่อยู่ไหนวะพี่ ไหนพี่ติดอยู่ข้างบนเหรอกดตัววีดิพี่กดตัววีแล้วก็มาข้างล่างหน่อยพี่ห้องที่มีผมอยู่อะเห็นปะ เนี่ยพี่ผมอยู่นี่ อยู่นี่นี่นี่ นี่มาทางนี้พี่ กดตัววี อ่ะพี่เข้ามาได้แล้วพี่เดินมาได้เลยอ่ะ เดินมาได้แล้วพี่เดินมาได้เลย โอเคห้องนี้ เฮ้อ เราต้องคิดนะพี่ว่าเราจะออกไปจากที่นี่ยังไง
ถ้าทางยาก
รออะไรพี่น่ายาก
เล่น
เราไปทีละบานดีกว่านะ
กลับไงวะ
เอ้า
บานมันเปิดแล้วเหรอ
เฮ้ยผมบานนี้ผมเปิดแล้วมันออกมาจากบานนี้ครับพี่ ไปบานนี้เดี๋ยวพี่ อุ้ย ผมก็ไม่เดินนะพี่ ทรงนี้ผมไม่เดินอ่ะ
ไม่มึงรอนี่ วิ่งมาก่อน สำรวจก่อน
อ้าวมันเป็นภาพลวงตาพี่
สัตว์ห้ามลงไป
<laughs> ภาพลวงตาเฉยเลยพี่ <laughs>
วัววิ่ง มันไปไหนเนาะ
นี่พี่ผมได้แก๊สมาแล้วพี่เอาไป เนี่ยมันเป็นลาพี่ตรงเนี้ยเราต้องเอาอะไรมาเผาพี่ลาตรงเนี้ย นี่ออกไปแล้วพี่ อุ้ย
ฟาโลแล้ววะ
เฮ้ย jump scare พี่ <laughs> เออ เอาห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเนี่ย <coughs> อย่าตีผมอย่าตีผมเดี๋ยวผมตาย เออไปกันต่อเลยพี่นำนี้ เดี๋ยวถือกล้องเอง
จอมืดจอมืดภาพตัดภาพตัด
อ๋อจอมืดพี่เอา
เนี่ยนะมืดละ
จอมืดเฉยเลย
นี่เสียงปืนปะ
อ๋อ ไป map ต่อไปพี่
ไม่เด้ไม่เด้
เราต้องไป map ต่อไปแล้วพี่
อะไรปืนกูด้วย
อันนี้เราจบ map แล้วพี่
หนอสุดแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเรามี part 2กันนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe นะครับ พี่ออฟมีอะไรจะพูดไหมครับ
สายคู่ สายคู่ครับ
โอเค ลาแล้วนะครับ